สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการชงกาแฟโบราณค่ะ จะเป็นสูตรแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ เราจะทำน้ำกาแฟสำหรับ 2 แก้วนะคะ ตวงผงกาแฟนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน 300 ml นะคะ คนแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีนะคะ ครบ 3 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกรองกากกาแฟออกค่ะ ได้น้ำกาแฟแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาชงกันเลยค่ะ เราจะชงแก้ว 16 ออนซ์ก่อนนะคะ ตวงน้ำกาแฟค่ะ 80 ml นะคะ ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ นมข้นหวาน 30 ml ค่ะ นมข้นจืดค่ะ 30 ml ค่ะ โอเคค่ะ กาแฟโบราณแก้ว 16 ออนซ์ก็เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปชงสูตรแก้ว 22 ออนซ์กันเลยค่ะ ต่อไปเราจะชงกาแฟโบราณสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ตวงน้ำกาแฟ 135 ml ค่ะ ครีมเทียม 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นมข้นหวาน 45 ml ค่ะ นมข้นจืดค่ะ 45 ml นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นก็ไปจัดเสิร์ฟใส่แก้วเลยค่ะ เทน้ำแข็งให้เต็มแก้วขนาด 16 ออนซ์แล้วก็ขนาด 22 ออนซ์นะคะ เทกาแฟโบราณลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกาแฟโบราณแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์ของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ